สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบห้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกความรักช่วงนี้เป็นยังไงขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อน เป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่มีแบบแผน คุณเป็นคนที่มีแผนการ คุณมีเป็นคนที่วางเป้าหมายให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอ King ถือเหรียญนี่คือคนที่มีความเป็นผู้นำหรือคนที่หาเงินเก่ง หาเงินเยอะหาเงินมากหวังถึงอนาคตที่จะมีความมั่นคงในเรื่องการเงินนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง มีพลังงานไพ่การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณ คุณเป็นคนที่ทำเพื่อใครแล้ว คุณทำด้วยหัวใจ คุณทำด้วยความรู้สึก พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะดูแลกับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ห่วงใย มีไพ่พลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands คือพลังงานไพ่ความห่างไกล หรือมีความรักที่ต่างกันโดยระยะทางหรือการที่มีคนแดนไกลที่เข้ามาในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The World นะ The World คือพลังงานไพ่การเรียนรู้ เป็นพลังงานไพ่การเดินทาง องค์กรต่างประเทศต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้ เป็นประสบการณ์ที่เราเติบโตขึ้นในในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ ประสบการณ์ทำให้เราเติบโต ประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น หรือเป็นพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมา อาจจะมีการที่เราเคยมีประสบการณ์ในเรื่องความรักที่เคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมานะครับ เป็นพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอย ความทุ่มเท การบ่มเพาะคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำอยู่อย่างเสมอ คุณเป็นคนที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ในสิ่งที่รู้จักในตัวของเราเอง หรือในหน้าที่ของเราในสิ่งที่เราทุ่มเท เพื่อหวัง ผลถึงอนาคตข้างหน้าของเรานะหรือมีพลังงานไพ่สำหรับบางท่านอาจมีการที่ยังรอคอยเขาคนนั้นคนอดีตที่ผ่านมาหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีโอกาสที่ได้กลับมาในความรักในความสัมพันธ์เดอะซันความสุขความสำเร็จความสมหวังความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณหรือมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่เข้ามาทำให้คุณมีความสุขมีรอยยิ้มเป็นความร่าเริงเป็นเป้าหมายเดียวกันเป็นความสำเร็จไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Cup ราชินีถือถ้วยหรือมีการที่อธิษฐานในเรื่องความรักใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดเชื่อมโยงแห่งความรู้สึกดึงดูดคุณกับเขาให้เข้ามานะมีพลังงานไพ่ในสิบถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวหรือมีการที่จะพัฒนาเป็นครอบเป็นครัวหรือการที่คุณกับเขาได้พูดถึงเรื่องการที่จะเป็นครอบเป็นครัวด้วยกันสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เคยผิดหวังและเคยเสียใจในเรื่องความรักที่ที่ไม่ได้เติมเต็มกับอดีตที่ผ่านมานะครับหรือการที่มีคนที่อยากกลับมาหวนคืนกลับมาเป็นครอบเป็นครัวกับคุณดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆ The Hanged Man เนี่ยมันเหมือนความทุกข์ทรมานใจในสิ่งที่เรายังมีเรื่องราวค้างคาใจในความรู้สึกของเราว่าทำไมกับสิ่งที่เราทุ่มเทให้ความรักและให้ความห่วงใยและให้ความผูกพันกับเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณทำไมเขาถึงให้ทำร้ายใจของเราของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใยมีไพ่ของการแอบสืบการแอบส่องการแอบมองมีคนที่อยากทักทายมีคนที่กำลังมองภาพคุณอยู่มองรูปคุณอยู่หรือเขากำลังมองโปรไฟล์คุณอยู่หรือเขากำลังมองรูปคู่ที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันเคยเป็นครอบเป็นครัวเคยสร้างอนาคตร่วมกันไว้นะครับเป็นไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ของสิบดาบสิบดาบนี่คือความเจ็บหรือความเสียใจหรือการโดนทำร้ายจิตใจหรือการที่โดนทำร้าย ทำลับหลังมานะมันเหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่พยายามเท่าทำเท่าไหร่เหนื่อยและกับความพยายามที่ทำเพื่อเขาคนนั้นเหนื่อยและกับความรู้สึกที่มอบให้ใครใครคนนั้นไปมันเหมือนเรากลับมานิ่งอยู่ในแบบของเราในที่เดิมของเราในเมื่อคนคนหนึ่งไม่รักในเมื่อคนคนหนึ่งหมดใจเราก็สุดที่จะรั้งเราก็สุดที่จะยื้อเราก็ต้องปล่อยไปเราบังคับใจใครไม่ได้หรือการที่มีคนที่อยากกลับมาขอโทษขอโอกาสการง้อขอคืนดีพลังงานไพ่ความรู้สึกแห่งท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ท้องฟ้าที่กำลังสดใสในวันพรุ่งนี้ในวันต่อๆไปที่เป็นคุณที่ได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆของคุณเองความอ่อนโยนและความรู้สึกของคุณคู่ของคุณคนนี้แหละคือคนที่ใช่แล้วที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นคนที่เหมือนมีความชัดเจนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ได้นะว่าคนคนนี้แหละคือคู่คนที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมามันเหมือนมีพลังงานให้ความรู้สึกที่เชื่อมโยงซึ่งกันได้เป็นความเข้าใจเป็นความผูกพันเป็นความแคร์ใจความรักคือการให้ให้ได้เห็นคนที่รักมีความอบอุ่นให้ได้เห็นคนที่รักมีความ สุขที่ได้อยู่ร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่รากัสรากัสคือไพ่พลังงานไพ่การกระทำแห่งผลแห่งการกระทำการเปิดโลกกว้างชีวิตและการเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ความสำเร็จความฝันและความหวังและความลึกลับในจิตวิญญาณการเห็นในจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณนะมีพลังงานไพ่อารมณ์และความรู้สึกมากมายที่เข้ามากระทบจิตใจของเราแต่เราจะเป็นคนที่เลือกและอารมณ์และความรู้สึกที่เป็นความสุขที่อยู่กับตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบความรักช่วงนี้เป็นยังไงสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่มีการที่ได้มาพบมาเจอกันทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันหรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมันเหมือนการที่เราได้เข้ามาเรียนรู้ในโลกใบนี้แห่งความเป็นจริงและความเป็นไปความเป็นจริงในโลกแห่งความรู้สึกในโลกแห่งความเป็นจริงมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังความเสียใจความทุกข์ใจความทรมานใจมีไพ่แห่งการที่ในวันที่เรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไม่รักเรามันเหมือนการที่เราเป็นฝ่ายที่ห่วงใยกับเขามากกว่าในวันนั้นที่เขาห่วงใยเราความรู้สึกของเราการกลับมานิ่งอยู่ในในเหมือนในที่ของเราใน safe zone ของเราการกลับมาปกป้องในสิทธิและความรู้สึกของเราเองนะมีไพ่ของชาวธาตุดินกันพฤษภกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะครับอ่าขอดูพลังงานไพ่ใน อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำว่าอดีตที่ผ่านมา ความรักของคุณเป็นเช่นไรนะครับมีพลังงานไพ่ความคิดถึง The Moon เป็นพลังงานไพ่ความคิดถึงหรือมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่คิดถึงสิ่งเก่าๆคิดถึงสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆที่มันคงหวนกลับหวนคืนในความรักไม่ได้ในวันที่เราเลือกที่จะเดินหน้ามีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่มีไพ่ของสามเหรียญการพูดการคุยหรือการที่เราเคยคุยกับคนคนนั้นไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเขาทำผิดแบบเดิมๆทำผิดแบบซ้ำๆทำผิดแบบการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณความไม่เชื่อมั่นความไม่เชื่อใจการ move on สำหรับบางท่านอาจมีการที่กำลัง move on ออกจากอดีตที่ผ่านมาการเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดการเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเป็นปัญหาไพ่ Knight of Cup Knight of Cup ในวันที่เหมือนในวันที่ไม่มีคุณแล้วหรือในวันที่คุณจากเขามามีคนที่กำลังกลับมาวิงวอนอ้อนวอนตามตื้อตามง้อคุณหรือเขากำลังถือช่อดอกไม้หรือหัวใจของเขากลับเข้ามาขอคืนดีกับคุณ The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะประสบการณ์ที่เราเรียนรู้ คุณเคยเรียนรู้นิสัยใจคอ พฤติกรรมการกระทำความคิดความอ่านของเขามาหมดแล้ว คุณรู้ถึงคำพูดโกหก คุณรู้ถึงคำพูดไม่จริง คุณรู้ถึงคำพูดไม่ชัดเจน แต่ในสิ่งที่เรารักกับคนที่รักกับคนที่แคร์ เราพร้อมที่จะให้อภัยกับคนที่รักได้ แต่ในสิ่งที่อย่าอย่าทำผิดบ่อย อย่าโกหกกันอีก อย่าโกหกกันได้ไหม เราไม่อยากเสียใจกับสิ่งเก่าๆกับสิ่งเดิมๆอีกแล้วนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Judgment Judgment คือไพ่ของผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำ ใครทำอะไรไว้ได้รับบทเรียนอย่างนั้นนะ มีไพ่ของการที่มีพลังงานไพ่ Judgment นี่คือความรู้สึกที่กลับมาถือกำเนิดแห่งจิตวิญญาณหรือการหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรมของเขาคนนั้น ความห่วงใยความผูกมัด มันคงตัดยากในความรู้สึกแต่มันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือสำหรับบางท่านอาจจะมีผลวิบากกรรมร่วมกันที่ยังต้องมาพบ มาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจมาผิดหวังในสิ่งที่เขาสัญญาไว้กับเรานะ มีไพ่ของการที่เขาอยากกลับมาสัญญา หรือเขาอยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณนะ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ หรือมีคนที่กำลังเรียนรู้ในวันที่ไม่มีกันแล้ว ในวันที่ไม่พบเจอ ในวันที่เราจะสร้างอนาคตและความหวังไปด้วยการ King of Swords ราชาถือดาบเป็นไพ่พลังงานไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว ความเป็นผู้นำในตัวของคุณเองนะครับ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวปัญหาต่างๆ แต่ใจของคุณ คุณเป็นคนที่ใจเด็ดและใจเข้มแข็งในตัวของคุณเองนะ สายลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคมาแล้วก็ผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่เรามาเยือนและก็ผ่านไปกับความรู้สึกและและอารมณ์ที่เข้ามาในความรู้สึกของเรานะ มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมนะครับ แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเอง คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครนะ คุณเป็นคนที่เป็นตัวตนของคุณ เป็นความรู้สึกของคุณ เป็นจิตใจของคุณ เป็นจิตวิญญาณของคุณที่ถือกำเนิดแห่งจักรวาลแห่งนี้ ความรู้สึกของคุณ จิตของคุณ ใจของคุณ กำลังเบิกบานขึ้นมา และผลิดอกออกผลเป็นความรู้สึกที่คุณกำลังเต็มที่กับตัวของเราเอง The Sun ความสุข ความสำเร็จ ความสดใส ความร่าเริง เป็นพลังงานไพ่ดาวอาทิตย์ คนที่มีพลังงานไพ่ความเป็น ความมีเสน่ห์ในคำพูดหรือความร่าเริงของคุณ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณสร้างความอบอุ่นให้กับเขาคนนั้น เป็นคนที่เกื้อกูล เป็นคนที่เกื้อหนุน เป็นคนที่ห่วงใย เป็นคนที่ดูแล มีไพ่พลังงานไพ่ความดื้อความรั้น หรือมีพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมา มีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆ เป็นคนที่ไม่ได้ชัดเจน เป็นคนที่หลอกลวง หรือเป็นคนที่โกหก หรือกำลังกำลังแอบมองคุณอยู่ห่างๆ หรือเขากำลังสำนึกผิด และอยากกลับเข้ามาขอโทษกับ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวใจของคุณ กลัวใจของคุณไม่ให้โอกาสหรือใจของคุณ ไม่ให้อภัยกับเขานะ มีไพ่ของเดทการจบการเลิกรา เป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือในช่วงนี้อาจจะมีการที่ได้พบเจอกับพ่อไม้แม่ไม้หรือสำหรับบางท่านอาจจะเป็นอยู่ในสถานะความเป็นโสดหรือไปจบกับใครมา ในช่วงนี้นะ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่แห่งการที่รักก็ทุกข์เสียใจในสิ่งที่ผ่านมาความรักคือความทุกข์ความรักคือความเจ็บปวดกับสิ่งที่เรารักใครแล้ว และเขาทำให้ความรู้สึกไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจไม่ได้ชัดเจนกับเรานะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆโอกาสที่มีไว้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นในมือของเราเราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินแห่งโชคชะตาและเราจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินในทุกๆก้าวที่เราเดินลงไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ในความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีไพ่ของดีหายพิเทศนี่คือความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจความไม่สบายใจหรือมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่กำลังเจ็บปวดและมีคนที่กำลังเครียดในวันที่เขารู้ใจตัวเองว่าเขาแคร์คุณหรือมีคนที่กำลังปกปิดกับความลับในช่วงนี้นะหรือเป็นพลังงานการที่เขาปกปิดกับความรู้สึกทุกข์เศร้าเสียใจในวันที่ไม่มีคุณในวันที่คุณจากลามีคนที่ทุกข์ใจหนักมาก Queen of Wands ราชินีไฟด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูง คุณเป็นคนที่เก่งและขยันในเรื่องการงานของคุณ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณจะเป็นคนที่ทำให้ถึงเป้าหมายและความสำเร็จในตัวของคุณเอง มันเหมือนกับการที่เรามีเซนส์และลางสังหรณ์อย่างรู้ในเรื่องอนาคตในตัวของคุณเอง ทุกเส้นทางเดินในการกำหนด มันจะมีคำตอบของมันอยู่แล้ว ในเส้นทางตอนสุดท้ายในสิ่งที่เราจะก้าวเดินไป ในเส้นทางเดินของเรานะครับ อ่ะ ขอดูพลังงานไพ่ใน ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับ ว่า ความรักในช่วงนี้เป็นยังไงนะสำหรับบางท่านมีความเจ็บปวดและเสียใจอยู่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เรากลับมาแคร์ตัวเองหรือการกลับมารักตัวเองการที่คนที่ไม่ได้รักกันแล้วละการที่เรากลับมาดูแลและการห่วงใยตัวเองมากขึ้นนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่มีในช่วงนี้อาจจะมีพลังงานไพ่ King of Pentacles หรือมีคนที่เข้ามาเหมือนสายเปย์หรือทุ่มเทในเรื่องการเงินหรือดูแลในเรื่องการเงินซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลในเรื่องการเงินหรือมีพลังงานไพ่ความห่างไกลหรือการต่างกันโดยระยะทางในสิ่งที่ห่างไกลกันเหมือนใจที่เชื่อมโยงถึงการความรู้สึกที่มันเหมือนคนคนนี้แหละคือคนที่เป็นคู่ของคุณที่ได้มาพบที่ได้มาเจอที่ได้มาเริ่มต้นกันนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันห้าถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเสียใจถ้วยที่มันร้าวสิ่งที่มันแตกหักพังไปมันคงกลับมาเป็นเหมือนดังเดิมไม่ได้หรือมีพลังงานไพ่การที่เราได้พบเจอคนที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักมาเหมือนกันคนคนนั้นอาจเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนเคยผิดหวังเคยเสียใจเคยเศร้าใจในเรื่องความรักมาหรือการที่เข้ามาเติมเต็มแห่งความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบเหรียญสิบเหรียญคือความมั่นคงไปด้วยการสิบเหรียญคือความมั่นคงในเรื่องการเงินหรือในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะโฟกัสถึงเรื่องการเงินหรือการดูแลในบ้านเรือนของคุณหรือการดูแลในรอบๆตัวของคุณหรือการที่เราอาจจะดูแลในละแวกบ้านของเราหรือการที่เรามีสิ่งที่เพิ่มขึ้นในเรื่องการเงินที่ดินทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มขึ้นนะครับเป็นปัญหาไพ่เก้าดาบความเครียดสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่กินนอนไม่ได้นะในช่วงนี้อาจจะมีความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมันมีปัญหาที่เข้ามาหลายๆอย่างแต่เราจะสามารถผ่านปัญหาไปได้ด้วยความชัดเจนของเรานะหรือมีปัญหาไพ่การที่มีคนที่กำลังคิดถึงคุณหรือกำลังหลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณหรือมีพลังงานไพ่เข้าการจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician The Magician นี่คือพลังงานไพ่การเรียนรู้หรือเป็นพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาการเรียนรู้ของคุณหรือการเรียนรู้ในรอบๆตัวของคุณทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเรามีทั้งวิชาต่างๆนะมีพลังงานไพ่ถ้วยและเหรียญดาบ ไม้เท้านะครับเป็นพลังงานไพ่ความเก่งในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความเก่งในหลายๆด้านในหลายๆแบบที่คุณเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เราทำงานเก่งทำงานเยอะหรือการที่เรามีเป้าหมายหรือมีพลังงานไพ่การวางแบบแผนที่ดีเป็นพลังงานไพ่ถ้วยก็คือความเอาใจใส่และความรู้สึกที่เราเอาใจใส่กับคนที่อยู่ใน รอบๆตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความชัดเจนความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะครับใครปิดบังใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยโดยการฝ่าฟันต่ออุปสรรคหรือการเผชิญหน้าต่ออุปสรรคแม้อุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดถ้ามีไพ่ของหนึ่งดาบเนี้ยคุณจะสามารถผ่านอุปสรรคและเรื่องราวที่ไม่ดีด้วยความชัดเจนด้วยการกระทำที่ชัดเจนของเรานะคุณรู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนคือความเป็นจริงและความเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างกับสิ่งที่ผ่านมานะมีพลังงานไพ่การที่การติดต่อการสื่อสารหรือสำหรับบางท่านอาจมีการที่ติดต่อการสื่อสารในเรื่องการงานและได้ไปพบเจอกันหรือมีการแลกแลกเบอร์แลกการติดต่อซึ่งกันและกันหรือในพบเจอกันในสายโซเชียลในสายออนไลน์แต่ต้องเช็คสถานะดีๆนะครับสำหรับบางท่านอาจสมหวังบางท่านอาจจะไม่สมหวังแต่คุณเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่มีเซนส์แรงของคุณว่าใครเข้ามาหวังผลประโยชน์แบบไหนมาแบบไหนการที่จะให้ใจกับใครเราต้องดูว่าเขาให้ใจกับเราด้วยหรือเปล่านะมีพลังงานไพ่ห้าไม้เท้า ห้าดาบนะครับ เป็นพลังงานไพ่การปิดกั้นการมีกำแพงดีแห่งแมน ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ มีไพ่พลังงานไพ่เดอะซาโดซาน ความหลอกลวงความไม่จริงใจ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังพลังงานไพ่ความ ลุ่มหลงนะ หรือการที่หลอกลวง หรือความเจ้าชู้ หรือความพัฒนาการในความรู้สึก หรือการที่มีคนที่เข้ามา Devil เนี่ยคือพลังงานไพ่ความเป็นกิเลสนะครับ เป็นไพ่ของความรักความโลภความโกรธความหลง ความพัฒนาการ การที่เหมือนหลงไปในความรู้สึก หรือมีคนที่เคยหลงไปในห้วงอารมณ์แห่งความรู้สึก ที่มันเหมือนตัดเขาคนนั้นออกจากความรู้สึกไม่ได้ มันยังเหมือนยังมีเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ ที่ยังเป็นพันธนาการและยังเป็นเรื่องราวที่ผูกมัดซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่ของเดวิลเนี่ยคือการที่มีคนที่เข้ามา หรือมีคนที่เข้ามาคลั่งรักคุณ หรือการที่เขาห่วงคุณมาก หรือเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนนะ มีไพ่พลังงานไพ่การมีกำแพง หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่อยากเสียใจอีกไม่อยากไม่อยากเสียใจในเรื่องความรักที่เรามอบใจให้ การที่จะดูคนที่เข้ามาเนี่ย คนที่รักเขาจะทำเพื่อกันด้วยการที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน การแคร์ความคิด การแคร์คำพูด การใช้คำพูดออกมาจากความรู้สึกลึกๆแห่งจิตวิญญาณ และความรู้สึกที่พูดออกมาจากห้วงอารมณ์แห่งความรู้สึกนะครับ เป็นพลังงานไพ่การ ใน Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ Knight of Cup เป็นอัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตร หรือมีคนที่เข้ามาคอยเอาใจใส่คุณในช่วงนี้ เหมือนกับการที่เข้ามาเหมือนคอยดูแลคอย take care คอยห่วงใยและเข้ามาสานสัมพันธ์ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น การเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ การเริ่มต้นแห่งความรู้สึก การบ่มเพาะของความรู้สึกที่ค่อยเป็นค่อยๆไป และเป็นความรักที่ยั่งยืน เป็นความรักที่ยาวนาน เป็นความรักที่ยังไม่ได้จบในวันที่รักกัน ความรักที่ ได้เข้ามาเรียนรู้ที่อยู่ด้วยกัน ได้เข้ามาร่วมในชะตากรรมด้วยกันนะ มันเหมือนกับการที่ได้เข้ามาในการกระทำและในสิ่งที่เราจะกระทำด้วยกันในอนาคตข้างหน้า ในสิ่งที่เราวางแบบแผนและในสิ่งที่เราวางเป้าหมายให้กับอนาคตของคุณและเขา ในตอนนี้มีคนที่อยากบอกความรู้สึกลึกๆของเขาว่าเขาอยากเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ เขาอยากเข้ามาแคร์ใจคุณ เขาอยากเข้ามาผูกพันกับคุณนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุป ขอดูไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำนะครับ Eight of Wands นะ เป็นพลังงานไพ่ความคิดการไต่ตองการทบทวน ในสิ่งที่อดีตหรือการกระทำ ที่พลาดผิดไป มันคงย้อนกลับไปไม่ได้ คือการที่เราได้เรียนรู้และเราได้ทบทวน เราได้เอาอดีตที่ผ่านมา มาแก้ไขในวันเวลาที่เป็นปัจจุบัน และจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเรา King of Wands ราชาแห่งไฟ คนที่มีความมุมานะ คนที่มีความเก่งในเรื่องการงาน คนที่มีความทุ่มเทในเรื่องการงาน สามดาบ ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ สำหรับบางท่านอาจมีการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามอยู่ เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนมีพลังงานไพ่ความเสียใจและความเจ็บปวด หรือมีคนที่กำลังเจ็บปวดในวันที่เขาไม่เหลือใคร เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงคุณเป็นคนแรกนะครับ โอกาสที่มีไว้ให้คนแก้ไขไม่ใช่มีไว้ให้คนแก้ตัว มีพลังงานไพ่แปดด้วย การเดินจากการเดินจากและการหันหลังจากมาเก้าเหรียญความสดใส ความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ คุณเป็นคนที่มีมีความเป็นตัวเองสูง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มี ไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะครับ หรือมีพลังงานไพ่การที่มีคนที่กำลังแอบหวงกำลังแอบหึง มีคนที่หึงคุณหนักมากนะ มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่สี่ไม้เท้า Knight of Wands เป็นพลังงานไพ่ความมุ่งมั่นและความตั้งใจและความกระตือรือร้น ความสุขอยู่รอบๆตัวของเรา ความสุขคือการที่เรารักตัวเอง ในวันที่เรารักตัวเองมากที่สุด จะมีคนที่รักเรามากที่สุดที่เข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ คนที่ดูแล คนที่ห่วงใย The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส เป็นพลังงานไพ่คนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่อุปถัมภ์คอยเกื้อกูล คอยเกื้อหนุน คอยดูแลและคอยเอาใจใส่กับคนที่เรารัก มีไพ่พลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้า มีไพ่ของแปด แปด แปดไม้เท้านี่คือการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยนะครับ เป็นพลังงานไพ่การทักทายหรือคนที่เคยบล็อกคนที่เคยมีกำแพงอยากจะติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่เคยคุยเก่า คนดีลเก่า คนที่เคย คบเคยคุยด้วยนะ มีพลังงานไพ่ The Tower คนที่เกิดวันอังคาร มีไพ่พลังงานไพ่คนที่เกิดวันพฤหัส นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลา คุณจะอยู่เหนือแห่งโชคชะตาและวันเวลาของคุณนะครับ ในสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ในสิ่งที่ได้มาพบเจอกันแล้ว ในห้วงวันเวลาเดียวกัน วันเวลาที่รวดเร็วอยากจะทำอะไร อยากจะเคลียร์อะไร อยากจะชัดเจนแบบไหน ให้เคลียร์ในสิ่งที่เราชัดเจนกับความรู้สึกของตัวของเราเอง โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยน สิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามา โชคชะตาที่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและวันเวลา และห้วงวันเวลาด้วยตัวของคุณเองนะ กาลเวลาหรือสิ่งที่โชคชะตา นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน คนที่ห่วงใยคนที่ผูกพัน คนที่มีความรู้สึก ที่รัก คนรู้สึกที่แคร์ซึ่งกันและกันนะครับ คนที่แคร์คนที่รัก เขาจะไม่แค่ทำให้คนที่รักผิดหวังในคำพูดในการกระทำในสิ่งที่เขาจะแสดงออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ด ก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้ว เข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับ ก็ขอสวัสดี กับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ